วันนี้นะคะเอาใจสายรถบ้านๆรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนุ่นนะคะ จากร้านสมชายคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็เจ้า Honda City 1.5S ปี 2018 คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องนุ่นจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเจ้า Honda City 1.5 คันนี้ได้อะไรมาบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะสำหรับเจ้าไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟฮาโลเจนแบบนี้ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ต่อมาเลยเป็นกระจังหน้าแบบนี้ขนาดใหญ่แบบนี้ จากฝั่งนี้ยาวมาจนถึงไฟเลี้ยวฝั่งนี้เลยนะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆมาต่อกันที่ล้อแล้วก็แม็กนะคะ ตัวนี้เป็นกระทะเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องห่วงใครที่อยากใส่แม็กซิ่งนะคะ โทรมาบอกน้องนุ่นได้เลย เดี๋ยวน้องนุ่นจัดให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะจ๊ะอ่ะยาวมาต่อจนถึงไฟเลี้ยวตัวนี้นะคะ เราจัดไฟเลี้ยวด้านข้างมาแบบนี้เรียบร้อยและกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวสลับดำแบบนี้ สวยเท่หล่อมากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ายาวกันมาถึงด้านหลังนะคะ ไฟท้ายแบบนี้นะคะโอ้โหโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ จากด้านข้างยาวมาจนถึงด้านหลังแบบนี้เลย และมาพร้อมกับไฟตกแต่งนะคะ ไฟทับทิมแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าสวยมากๆเลยนะจ๊ะได้โลโก้ซิตี้แบบนี้แล้วก็เครื่องยนต์ iVTEC แบบนี้บอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องนุ่นจะพามาชมด้านในกันนะคะ ของเจ้า Honda City 1.5S ปี 2018 กันเลยจ้า คันนี้นะคะ กระจกได้ไปเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง4ข้างกันเลยทีเดียว และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะพี่ๆขามาพร้อมกับเครื่องเล่น DVD CD MP3 AUX และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับเบาะนะคะได้ไปเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย โอ้โห สีดำสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องนุ่นจะพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะ มาเลยนะคะ เราจะมาดูห้องเครื่องกัน สำหรับเจ้า Honda City 1.5S คันนี้น้องนุ่นบอกเลยว่าเครื่องใหม่กริบมากๆเลยนะคะสำหรับร้านสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ได้ทำการจัดการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็เป็นหม้อน้ำนะคะน้องนุ่นจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ และร้านของเรานะคะยังมีบริการช่วยเหลือลูกค้าเวลาฉุกเฉินฟรีตลอด 1 ปีเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเสียแบตหมดสตาร์ทไม่ติดรถน้ำมันหมดนะคะ บอกเลยว่าเราดูแลกันยาวๆตลอด 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเลยนะคะ และร้านของเรานะคะมีด้วยกันถึง2สาขานะคะ สาขาที่น้องนุ่นยืนอยู่ตอนนี้คือสาขาชลบุรีนะคะตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ ส่วนสาขาใหญ่ของเรานะคะ อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้า ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากแวะเข้ามาหาน้องนุ่นนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้ที่สาขาชลบุรี หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรหาน้องนุ่นได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุ่นกับเจ้า Honda City 1.5 S ปี 2018 ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ